บ่าลิดไม้ครับ วันนี้ผัดบ่าลิดไม้ใส่หมูบดครับ เนี่ยตั้งบ่าลิดไม้ เอาบ่าลิดไม้หั่นก่อนครับ เฮาเอาบ่าลิดไม้ต้มลวกก่อน ลวกความขมออกหื้อหน้อย ผมจะเอาบ่าลิดไม้ไปล้างน้ำหื้อหน้อยกั๋นนะครับ เอาละครับ พริกลงไป ใส่กระเทียม กระเทียม หอมแดง หอมแดงซอยกั๋น เดี๋ยวมันจะกระเด็น ถ้าบ่ซอยมันกระเด็น หอมแดง โขลกพริกก่อนนะครับ วันนี้เฮาคั่วแบบเมืองนะครับ ผัดแบบเมืองนะครับ ใส่พริก ใส่ฮากะปิ กระเทียม หอมแดง พริกนะครับ คั่วแบบเมืองๆ อาหารเมืองๆ ใผเกยกิ๋นบ้างครับ คั่วบ่าลิดไม้อะครับ หรือว่าคั่วลิ้นมังกรนะครับ ใส่หมูนะครับ กะปิลงไปครับ ปลาร้าลงไปครับ โขลก มาใส่ฮา ใส่กะปิลงไป โขลกรวมกั๋นนะครับ ค่ำก็มียุงหน้อยนะครับ ครัวบ้านนอกแบบเอี้ยนะครับ ครัวลูกทุ่งนะครับ ครัวคนเมืองนะครับ นี่ ก็บรรยากาศยุงๆ เลย มียุงเลย น้ำพริกก็ตำเป็นที่เรียบร้อย ได้มาคั่วนะครับ ทุบกระเทียมก่อนครับ ตั้งกระทะครับ สลัวหน่อย ตั้งกระทะลงไป เดี๋ยวครับ เติมน้ำมันลงไปหน่อยหนึ่ง เติมน้ำมันมาหน่อย แล้ว อาหารแลงครับ มืดหน้อยครับ สลัวสลัว ครัวบ้านนอก กระเทียมลงไป พริกลงไป คั่ว ครัวคนเมือง อาหารเมืองเมืองนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ครับ คั่วบ่าลิดไม้นะครับ คั่วหื้อหอมก่อนครับ แล้วก็ใส่หมูบดนะครับ หมูก็มาแล้ว เลย อ่ะ ใส่หมดละ นักบ่น้อยหมู เดี๋ยวให้ได้น้ำเหยาะสักหน่อย มา น้ำมาหน่อยหนึ่ง เหยาะน้ำให้หน่อย มันจะแห้งติดหม้อไปครับ วางตรงนี้ อ้าว หลัว ฟืน ฟืน ใช้หลัวเต๋าฮังโล้นะครับ บ่าลิดไม้ ใส่ไป โอ้โห เหมาะแต๊ ผงชูรสลงไป ถ้าใผชอบก็ใส่ ถ้าใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่นะครับ ผงชูรสนะครับ ผงนัวลงไป ผงปรุงรสแล้วนะครับ ผงนัวนะครับ น้ำป๋าเหยาะให้หน่อย ใส่นักก็จะเค็ม ผัดไป โอ้ รสชาติหอมเว้ย เติมน้ำหน่อยครับ รู้สึกว่าแห้งไปหน่อย ล้างครกหน่อยอะ ล้างครกเลย น้ำล้างครกใส่ไป ชิมดูก่อนนะครับ จับ บ่ต้องเติมหยังเลย สุกเป๋นตี้เรียบร้อย ตักใส่จาน นี่นะครับ หน้าต๋าคั่วบ่าลิดไม้น่ะ คือว่าคั่วลิ้นมังกรนะครับ ใส่หมูบดนะครับ อร่อย สุกเป๋นตี้เรียบร้อย นี่นะครับ คั่วลิ้นมังกร ครัวคนเมืองนะครับ อร่อย อร่อยนะครับ กิ๋นดู ร้อนๆ ว่านุ่มวะ เปื่อยหรือเปล่า อร่อย